ปปช ถือว่าได้รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ โดย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือดร.กมล รอดคล้าย วันนี้เนี่ยเราได้หารือกันในเรื่องของ แนวทางในการดำเนินการของสพฐ โดยสพฐเองเนี่ยท่านมีวัตถุประสงค์ อยากจะให้เป็นหน่วยงาน ที่ใสสะอาดนะครับ แล้วหน่วยงานทั้งสองเนี่ยได้โดยใช้ ยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยเป็นพื้นฐานในการทำ เอ็ม โอ ยู ดังกล่าว ในวันนี้เองเนี่ยในหน่วยงานของท่านเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าท่านอยากจะทำให้หน่วยงานของท่านเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ใสสะอาดนะครับ ท่านเลยมาหารือในเรื่องของแนวทางในการดำเนินการดังกล่าวว่า จะมีแนวทางในการดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการทุจริตในหน่วยงานของท่านอย่างไรนะครับ ในเรื่องของบุคคลการแต่งตั้งโยกย้ายการพิจารณาเนี่ยจะมีมาตรการหรือแนวทางในการดำเนินการอย่างไร เพื่อให้หน่วยงานของท่านเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของความโปร่งใส
ทางท่านเลขาธิการปปชนะครับ แล้วก็สำนักงานปปช ที่ได้กรุณาให้เกียรติกับสพฐ ต้องเรียนทุกท่านนะครับว่า เราได้นัดหมายกันล่วงหน้าไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ว่าอยากจะมาพบปะพูดคุยกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ สร้างความโปร่งใส หรือว่าทำให้ส่วนราชการ เป็นส่วนราชการที่ใสสะอาด เราอาจจะเรียกว่าเป็นสพฐใสสะอาดก็ได้